พอจะยกตัวอย่างได้ไหมว่าอีสารหรือว่าโมเลกุล longevity เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
Rapamycin Astaxanthin EGCG Spermidine
Welcome to the Longevity Now podcast. Discover the science that helps you look better, feel younger, and live longer now.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์พื้นที่ที่เราจะได้มาพูดคุยนะคะแล้วก็แลกเปลี่ยนกันเกี่ยวกับเรื่องราวของความงามสุขภาพและอายุที่ยืนยาว ไปกับดรนาว ทวิน เอี่ยมปรีดี เป็ดศิริพรปานสวัสดิ์ยังคงไปต่อไม่รอช้านะคะ ต้องบอกว่าพื้นที่นี้เราจะไม่เปิดโอกาสให้ความแก่เนี่ยได้เข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ เราทำความรู้จักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของอายุชีวภาพใช่ไหมคะ เรื่องการย้อนกลับนาฬิกาชีวิตของเรา ดร.นาวคะ อย่างตอนนี้มันมีงานวิจัยหรือว่านวัตกรรมอะไรในท้องตลาดที่แบบจะเข้ามาช่วยเรื่องนี้ได้ไหม
ถ้าเราพูดถึงนวัตกรรมทางด้าน longevity ใช่ไหมครับ เราต้องกลับมาย้อนกลับก่อนว่านวัตกรรมเนี่ยครับ มันก็ต้องเริ่มจากสารที่มีสมบัติ longevity ถูกไหมครับ ต้องทำความเข้าใจว่าสารที่มีสมบัติ longevity เนี่ยมันคืออะไร มันต่างจากสารทั่วไปยังไง ต้านอนุมูลอิสระเรียก longevity ไหม กระตุ้นคอลลาเจนเรียก longevity ไหมอ่ะ เรา back กลับมา to basic นิดนึงนะครับ
ค่ะ
ในมุมของงานวิจัยนี่นะครับ เราจะเรียกสารที่มีสมบัติ longevity เนี่ยว่า geroprotector
ของ่ายกว่านั้นของ่ายกว่านั้น
ศัพท์ยากอีกแล้ว หรือเราจะเรียกสั้นๆว่าโมเลกุล
ค่ะ
longevity ก็ได้นะครับสาร longevity ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เขากำหนดความหมายมันไว้อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ว่าสารที่เป็น geroprotector หรือสารทาง longevity เนี่ยแปลว่าสารที่มันมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนการแก่ชรา ก็คืออีเจ้าปีศาจที่เราคุยกันไปจำได้ไหมครับ 12 ตัว
12 คนค่ะ
12 ตัวนั้น
ค่ะ
อันที่ 1 ปรับเปลี่ยนเสาหลักสภาวะชราได้ อันที่2นะครับเขาจะต้องแบบมีความสามารถในการชะลอหรือลดการเกิดโรค NCD ต่างๆ ได้ก็คือโรคที่มาจากการแก่ ข้อที่ 3สำคัญมาก ๆ เลยครับ ในการพิสูจน์โมเลกุลที่จะเรียกว่า geroprotector เนี่ยจะต้องเป็นสารที่สามารถยืดอายุขัยสัตว์ทดลองได้ โดยเฉพาะหนู อันนี้จะเป็น criteria ที่เขาจะใช้ในการกำหนดเทอมที่เรียกว่า geroprotector สำหรับพวกเราเราเรียกบ้านๆว่าโมเลกุล longevity
แล้วอย่างตอนนี้ค่ะแบบดร.นาวพอจะยกตัวอย่างได้ไหมว่าอีสารหรือว่าโมเลกุล longevity เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
มันก็จะมีคนที่ทำตีพิมพ์นะครับที่พูดถึงสารตัวนี้ยืดอายุขัยในสัตว์ทดลองแบบนี้แบบนั้นได้นะครับ อยากจะมาเล่า gold standard ก่อนใน field ของเรานะครับ งานวิจัยที่เรายอมรับว่าน่าเชื่อถือที่สุดในการยืดอายุขัยเนี่ยครับเราจะอ้างอิงงานวิจัยจากโปรแกรมนะครับโปรแกรมวิจัยที่ชื่อว่า ITP Intervention Testing Program ซึ่งทำโดย NIA ของอเมริกา NIA ก็คือ National Institute on Aging เหมือนคล้ายๆศูนย์วิจัยเกี่ยวกับเรื่องแก่โดยเฉพาะ
อาทางด้าน aging เรื่องโอ้โฮค่ะ
เขามีโปรแกรมพิเศษ
ค่ะ
ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับมีจุดมุ่งหมายในการที่จะค้นหาโมเลกุลที่มีสมบัติในการยืดอายุขัยสัตว์ทดลอง
ค่ะ
ในโปรแกรมนี้เน้นในหนู โดยเขาจะไป pick up งานวิจัยต่างๆ ที่ทำออกมาแล้วนะครับ แล้วมาคัดเลือกจะ test โมเลกุลหรือสารไหนดี เลือกเสร็จปุ๊บเขาจะทำพร้อมกัน3แลบนะครับ แล้วก็ทดสอบในหนูจำนวนเยอะเลยแหละ แล้วก็ดูว่ายืดอายุขัยได้จริงไหม จุดที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมครับ ถ้างานวิจัยที่ต่อให้เป็นงานวิจัยตีพิมพ์ดีๆเนี่ยนะครับ บางครั้งเรามักจะทำในหนูสายพันธุ์เดียว อยากจะควบคุมได้ให้มันไม่แกว่งนะเหมือนักัน
อืม ค่ะก็จะได้เหมือนก นอา
หนูสายพันธุ์เดียว และบางครั้งบางคนเนี่ยเขาจะมีการทำให้หนูมันผิดปกติ เช่น ให้อาหารไขมันสูง หรือหนูมีพันธุกรรมผิดปกติบางอย่าง
ค่ะ
คล้ายๆกับถ้าเรามีความผิดปกติสูงๆฮะการที่เราจะชะลอวัยมันจะเห็นผลได้ชัดเจนนึกออกไหมคะดังนั้นเนี่ย
อืมมันก็จะอาโอเคเข้าใจเลย
มันจะมุมมองมันจะต่างจากของ ITP เพราะ ITP เนี่ยจะเน้นการทำวิจัยในหนูที่เป็นแบบสายพันธุ์ที่หลากหลายนะครับ คือจะไม่ใช่สายพันธุ์เดียว
อืมค่ะ
แล้วก็จะไม่ได้กระตุ้นให้มันผิดปกติใดๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยความน่าเชื่อถือของ ITP เนี่ยก็จะถือว่าสูงกว่าจำนวนสัตว์ทดลองที่ใช้ก็จะเยอะ และอย่างที่บอกว่าทำ3แลบพร้อมกัน ดังนั้นเนี่ยงบประมาณวิจัยเนี่ยคือแบบมหาศาลมาก
โอ้
เราจะมารู้กันว่าโมเลกุลไหนที่ได้ผล positive นะครับ
อุ๊ยอยากฟังค่ะอยากรู้เลย
อยากรู้ไหม ต้องบอกว่าโชคร้ายนิดนึงว่าสารที่มีผลดีที่สุดเนี่ยนะครับมันจะเป็นกลุ่มยา
อ๋อ
ที่เราเอาไปใช้
ค่ะ
ใน
พร่ำเพรื่อไม่ได
ไม่ได้ต้องไปให้หมอจ่ายนะครับ
้ อา ค่ะ
อย่างเช่นตัวที่หลาย ๆ ท่านอาจจะพอเคยได้ยินนะครับ ยาราปาไมซิน เป็นยามะเร็ง ยากดภูมินะครับ แต่ปรากฏว่ามันมีสมบัติชะลอวัยที่ดีมาก ๆ ถ้าใครจำได้ตอนที่เราพูดกันถึงเรื่องการรับรู้ของสารอาหารที่ผิดปกติ เป็นเสาหลักสภาวะชราที่อยู่กลางน้ำจำได้ไหมครับ เมื่อเรารับรู้สารอาหารปุ๊บได้สารอาหารเข้าไป เกิดการสร้างโปรตีน เกิด growth phase นะครับกับอีกฝั่งที่เป็นเรื่องการแบบ burning การประหยัดพลังงานซ่อมแซมถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
rapamycin นะครับมีความสามารถในการยับยั้งอีกกลไก growth phase นี่แหละ และพอปรากฏว่าพอยับยั้งตรงนี้ปุ๊บทำให้สัตว์ทดลองมีอายุยืนยาวมากขึ้น โดยเห็นผลทั้งในหนูเพศผู้และเพศเมีย ซึ่งอันนี้ถือว่า powerful นะครับ เพราะว่าผู้หญิงอายุยาวกว่าผู้ชาย
ก็จะภูมิใจ
ดังนั้นปกติแล้วถ้าเกิดสารที่เห็นผลได้น้อยอะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะยืดอายุขัยหนูตัวผู้ได้ง่ายกว่าหนูตัวเมียอันนี้เป็น
อาค่ะอืม
fact แต่ rapamycin เนี่ยเห็นผลทั้งคู่อยู่ในช่วงประมาณ 10-20%สูงมากนะครับตัวนี้ rapamycin ดังนั้นเนี่ยถ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ยบางคนเขาจะแบบพยายามจะไปหายาตัวนี้มากินแบบโดยที่แบบฉันไม่ได้เป็นโรคฉันไม่ได้เป็นมะเร็งแต่ว่า
อืม ค่ะ แต่อยากทานอยากทาน
อยากทาน อันนี้ก็มีต่างประเทศทำเมืองไทยอาจจะยากหน่อยนะครับอันนี้เป็นตัวแรกอีก2ตัวเนี่ยเป็นยาเบาหวานนะครับ
ค่ะ อืม
จะมียา acarbose ยา canagliflozin กลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มยาเบาหวานที่เห็นผล เขาบอกว่าถ้าเราสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับไม่ให้มันแบบ spike ขึ้นบ่อยๆนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้จะช่วยให้เรามีอายุขัยที่ยืนยาวมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยพวกยาอย่างกลุ่มเบาหวานถึงจะได้ผลดีเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นกลุ่มยาใช่ไหมครับซึ่งมันจะเอาไปใช้ใน Product ไม่ได้นะครับทีนี้ตัวที่เราใช้ใน Product ได้หรือเราหาซื้อได้เนี่ยมีอยู่2ตัวที่ติด list แต่ว่าประสิทธิภาพต่ำกว่านะ ตัวหนึ่งเนี่ยชื่อว่าพี่เป็ดเคยได้ยินคือ astaxanthin
อาใช่เลย
มาจากสาหร่ายสีแดงเคยได้ยินเนาะเคยกินไหม
เคยค่ะ
จริงเหรอกินแล้วผิว
จริงเนี่ยได้แค่เนี้ย <chuckles>
bling เลยไหม astaxanthin เนี่ยครับเป็นตัวที่ถือว่าน่าสนใจนะครับคือถูก
ค่ะ ค่ะ
market ในมุมเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับแต่ว่าเราพบว่าเขาสามารถยืดอายุขัยตัวหนูได้
อืมๆ ค่ะ
12% ในหนูเพศผู้
อื ม
ไม่เห็นผลในหนูเพศเมียอย่างที่บอกว่าหนูเพศเมียเห็นผลยากกว่านะครับแต่ตัวนี้ก็น่าสนใจและเหตุผลที่มันดังก็นี่แหละครับเพราะว่าผล
ค่ะ อา ค่ะ
study ของ ITP ที่ทำให้หนูเนี่ยมันมีอายุยืนยาวขึ้นได้แล้วก็เป็นไปได้อยู่นะครับว่าที่มันยืดอายุขัยหนูทดลองได้เนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการต้านอนุมูลอิสระ แสดงว่าฟังก์ชันจริงๆของมันเนี่ยเราอาจจะยังไม่รู้ชัดเจนว่ามันทำงานยังไงเพราะว่าสารต้านอนุมูลอิสระเฉยๆปกติแล้วอะไม่สามารถยืดอายุขัยสัตว์ทดลองได้
อืม ค่ะ
อีกตัวหนึ่งที่เชื่อว่าทุกคนเคยได้ยินและอาจจะเคยกินก็คือ EGCG มาจากชาเขียวตัวนี้ก็คือมีผลในมุมของการยืดอายุขัยสัตว์ทดลองแต่ต้องบอกว่าค่อนข้างน้อยนะครับ 10% ในหนูเพศผู้แล้วก็ 7% ในหนูเพศเมียตัวนี้ก็เป็นตัวที่เราสามารถหาซื้อได้แหละแล้วก็เป็นตัวต้านอนุมูลอิสระที่ดีอยู่นะครับกลุ่มนี้คือกลุ่มที่เป็น study ของ ITP แต่ว่าอยากจะหยอดอีกสัก2 ตัวที่ไม่ได้เป็นผลวิจัยจาก
ค่ะ
ITP นะแต่ว่ามีผลในการยืดอายุขัยนะครับอย่างเช่น spermidine ผมว่าเราอาจจะต้องหา episode ที่มาคุยทีละสารทีละสารเนี่ย
อืมโอ้โฮแบบแต่ละตัวเจาะลึกได้เหมือนกันนะคะ
spermidine จำได้ไหมที่เราคุยกันเรื่อง fasting
ค่ะ
เราอยากจะอดอาหาร 16 ชั่วโมง 18 ชั่วโมงเพื่อเข้าสู่กระบวนการ
อา
cell cleaning เรียกศัพท์วิทยาศาสตร์ว่า
เอ่ ใช่ล้าง น่ะยากแล้ว อา
autophagy
ค่ะ
แต่ตัวนี้สาร spermidine ถูกทำวิจัยพิสูจน์มานะครับว่าตัวสารเองเนี่ยกระตุ้นกระบวนการ autophagy เลยมันก็คงจะดีนะถ้าเราแบบว่า
อืมค่ะ
ไม่ต้องทำ fasting แต่กินเลย
ไม่ต้อง fast ก็ ทานเลยจบค่ะ
แต่ว่าจะได้เห็นผลอีกเรื่องหนึ่งนะครับตัวนี้ยืดอายุขัยในสัตว์ทดลองได้ 15-30% แต่ไม่ใช่ผลวิจัยของ ITP นะตัวเลขเปอร์เซ็นต์อาจจะดูเยอะเพราะไม่ได้ทำวิจัยแบบเดียวกัน
อา อาจจะแบบไม่ได้ใช้เวลาหรือว่าเข้มข้นจริงๆค่ะ
ใช่มาตรฐานไม่เท่ากันนะครับอีกสารหนึ่งที่อาจจะเคยได้ยินบ้างก็คือ
ค่ะ
GlyNAc GlyNAc คือสาร2ตัวผสมกันนะครับคือไกลซีนคือกรดอะมิโนกับอีกอันหนึ่งคือ NAC N-acetylcysteine ทุกคนจะรู้จักในชื่อของ
แน็กลอง
แน็กลองยาขับเสมหะนะครับ
ค่ะ
N-acetylcysteine บ้านเราเนี่ยจะเป็นยานะแต่ว่าบางประเทศเนี่ยเป็นอาหารเสริมได้รู้จักกันในนามของสารต้านอนุมูลอิสระ2ตัวนี้ผสมกันนะครับมันจะเป็นสารตั้งต้นของการสร้างกลูตาไทโอนที่ทำให้เรา
อาค่ะ
ต้านอนุมูลอิสระได้ดีใช่ไหมครับ detoxify ได้ดี แล้วก็ผิวขาว bling bling บางงานวิจัยบอกว่าถ้าเกิดว่าเอ้ยเราให้หนูกินกูต้าตรงๆเนี่ยปรากฏว่าบางครั้งเป็นผลลบต่อ lifespan หนู แต่ถ้าเกิดเราให้สารตั้งต้นอย่าง GlyNAc อะครับกับยืดอายุขัยได้อันนี้ก็เลยน่าสนใจ ยืดอายุขัยได้ประมาณ 24%
อุ๊ยเยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะแต่อย่างที่บอกไม่ใช่ study ITP นะตัวเลขอาจจะดูเยอะนิดนึงนะครับว่าเราเคยแตะเรื่องเซลล์ซอมบี้จำได้ไหมครับ
อาโอเคค่ะ จำได้ค่ะที่แบบไปพ่นพิษใส่คนอื่นได้ค่ะ
ถูกต้อง ในมุมของเซลล์ซอมบี้เดี๋ยวเราจะมี episode แยกถึงสารที่จัดการเซลล์ซอมบี้นะครับมันก็จะมีหลายวิธีในการจัดการเซลล์ซอมบี้วิธีหนึ่งตรงไปตรงมาสุดก็คือฆ่ามันเลยเซลล์ซอมบี้มีบางสมบัติคล้ายๆเซลล์มะเร็งมันมีกลไกทำให้มันไม่ยอมตายฮะดื้อต่อการตาย
อดทนไปอีกเออ
อดทน เหมือนเซลล์มะเร็งในบางมุมนะครับก็จะมีสารบางกลุ่มที่สามารถทำให้เซลล์ซอมบี้เนี่ยตายได้เราเรียกสารกลุ่มนี้ว่า
ค่ะ
senolytic ศัพท์วิทยาศาสตร์อีกแล้ว seno ก็แก่
อา ค่ะ
lytic คือแตกนะครับสารนี้ก็คือฆ่าเซลล์ซอมบี้โดยตรง
อืมๆ
อย่างเช่น ยามะเร็งดาซาทินิบผสมกับสารจากพืชเคอร์ซิติน คู่นี้ครับถูกใช้ในงานวิจัยและพบว่ามันทำลายเซลล์ซอมบี้ได้ ถ้าทดสอบในหนูเนี่ยถ้าเราย้อนงานวิจัยเมื่อตั้งแต่ปี 2018 ใน Nature เนี่ยนะครับยืดอายุขัยหนูได้ 36% เยอะมากนะครับอันนี้เป็นสารในกลุ่มที่จัดการเซลล์ซอมบี้เห็นไหมฮะพอเราจัดการเสาหลักจริงๆเนี่ยเราจะเห็นผลที่น่าสนใจเนาะแล้วส่วนใหญ่มันจะลิงก์ไปสู่การยืดอายุขัยนะครับอีกตัวหนึ่งอันนี้งานวิจัยค่อนข้างใหม่นะครับเขาใช้แอนติบอดีแอนติบอดีคือโปรตีนไปจับเป้าหมายจำเพาะนะครับก็คือไปยับยั้งโปรตีนตัวหนึ่งที่ชื่อ
อืมเยอะมากเยอะมาก ค่ะ อา ค่ะ ค่ะค่ะ
IL-11 โปรตีนอักเสบนะครับพอปรากฏว่าใช้แอนติบอดีตัวนี้เข้าไปในหนูยับยั้งการอักเสบได้ดีเนี่ยครับยืดอายุขัยในหนูได้ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็หนูมีแบบสุขภาพที่ดีขึ้น muscle แข็งแรงขึ้นนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งในการ target เสาหลักที่อยู่ปลายน้ำ
แล้วอย่างที่แบบเป็ดเคยได้ยินแล้วก็เห็นเพื่อนๆหลายคนเลยค่ะไป drip NAD อย่างเงี้ยมันใช่ไหมคะ
NAD เนี่ยเป็นตัวที่ popular มากนะครับ ใช้ทั้งในมุม dripping แล้วก็เป็นตัวอาหารเสริมด้วยนะครับ NAD คือกลุ่มใช้คำว่าเป็น cofactor ที่คล้ายๆกับอยู่ในกลไกเกี่ยวข้องกับการให้พลังงานของเซลล์และการเอาแบบง่ายๆก่อนเนาะ
ค่ะ
NAD เนี่ยครับสารที่เรานิยมใช้กันจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับมีวิตามิน B3 ด้วยตัวหนึ่ง แต่ตัวที่จะ popular มากกว่าจะเป็น NMN แล้วก็ NR เดี๋ยวขอนิดนึงนะ NMN ก็คือ nicotinamide mononucleotide ชื่อยาว แต่สุดท้ายมันจะให้ NAD นะครับ แล้วก็ NR ก็คือ nicotinamide riboside กลุ่มนี้ popular มากในมุมของ dripping อาหารเสริมต่างๆ ถ้าในมุมงานวิจัยเนี่ยจะบอกว่าเนื่องจากว่าพอเราแก่นะครับ ใช้คำว่าโมเลกุลชะลอวัยก็ได้นะครับ เราจะลดลง
น้อยลง
ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยกินเสริมเข้าไปถ้าเป็นในหนูเนี่ยปรากฏว่ามันมีผลวิจัยนะครับในมุมเพิ่มอายุขัยหนูทดลองได้เหมือนกัน
เติม ค่ะ
แล้วก็ให้หนูมีสุขภาพดีขึ้น แต่ เมื่อถูก proof ใน ITP study ไม่เห็นผล positive แต่ถามว่ามันมีประโยชน์ไหมยังเชื่อว่ามันมีประโยชน์นะครับอันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ทุกคนเคยได้ยิน NAD
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะโอ้โฮแบบแทบจะอยากจดเลยนะคะว่าสารแต่ละตัวเผื่อว่าเราจะไปมองหาแบบพวกอาหารเสริมหรืออะไรเงี้ยที่แบบมีอยู่ในท้องตลาดหรือว่าเขาขึ้นทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากรู้เหมือนกันนะคะว่าแบบมันจะต้องมีการตรวจสอบหรือแบบเนี่ยผ่านการตรวจสอบจากสถาบันอะไรยังไงแค่ไหนไหม
อาหารเสริมเนี่ยนะครับถ้าเราจะขึ้นทะเบียนจดแจ้งอาหารเสริมเนี่ยเขามีการทดสอบอะไรบ้างรู้ไหม
ไม่ทราบเลยคือเขาพูดว่ายังไงเราก็ซื้อแหละค่ะ
ถ้าตามข้อกำหนดอย.
ค่ะ
นะครับจะเชื่อไหมอ่ะถ้าบอกว่าไม่มีการทดสอบใดๆเลยไม่อยู่ในข้อกำหนดเลย
อือฮึ โอ้โฮค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นประสิทธิภาพและความปลอดภัยขอให้เราใช้สารที่อยู่ในฐานข้อมูลและการใน list ว่าเราใช้ได้ช็อตที่1ช็อตที่2ก็คือว่าถ้าระบุปริมาณก็คือปริมาณต้องไม่เกิน
อืมๆค่ะค่ะ อาที่กำหนดไว
อัน้นี้เราสามารถที่จะขึ้นทะเบียนจดแจ้งได้เลยดังนั้นถ้าพี่เป็ดจะคิดว่าโหเขาเคลมว่าสารนี้ยืดเทโลเมียร์สารนี้ย้อนวัย
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
ไม่รู้เพราะว่าไม่ต้องถูกพิสูจนะครับอันนี้ต้องรู้ก่อนช็อตหนึ่งว่าโดยข้อกำหนดอย.ไม่บังคับให้เราต้องทดสอบนะครับส่วนอันที่2ว่าถ้าอยากจะบอกว่าอยากจะรู้ว่าอาหารเสริมเนี้ยมีสมบัติมุม
อือฮึ
longevity จริงๆไหมจริงๆแล้วจะต้องทำวิจัยทั้งใน lab และก็ในระดับคลินิกนะครับในคนจริงๆเราจะหยอดเอาไว้ก่อนแหละว่าในมุมการวิจัยอะครับพี่เป็ดอาจจะต้องดูนะว่าอาจจะในห้องแลบก่อนหรือในสัตว์ทดลองก่อนว่ามันสามารถไปจัดการกลไก12กลไกที่เราพูดถึงได้ไหมใช่ไหมครับแล้วก็ให้ผลอย่างไรในสัตว์ทดลองหรือในเซลล์ในเนื้อเยื่อต่างๆแต่สุดท้ายแล้วอะครับควรจะต้องทดสอบในคนเราเรียกการทดสอบแบบนี้ว่าในคลินิกใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันจะซับซ้อนนิดนึงนะครับมันจะไม่เหมือนกับการที่เราแบบแจกอาหารเสริมไปให้คน
ให้ไป
ไปลองกินแล้วทำ
ทดลองค่ะ อา
แบบสอบถาม ไม่ใช่นะครับในมุมการทดลองของคลินิกอะครับเราจะต้องแยกอย่างน้อยเป็น2กลุ่มกลุ่มที่เราเรียกว่าได้ยาหลอกหรือ
ค่ะ
placebo กับอาหารเสริมจริงหรือยาจริงนะครับยาหลอกคืออะไรก็คือผลิตภัณฑ์ต้องหน้าตาเหมือนกันเป๊ะ
เป๊ะ
ไม่สามารถแยกออกแต่ข้างในไม่มีสารเป็นแป้งนะครับสีเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันกับอีกอันนึงก็คือของจริงซึ่งอันเนี้ยงานวิจัยที่ดีจะต้องเป็นแบบเขาเรียกว่า double blind ก็แปลว่าทั้งคนกินทั้งคนดำเนินการทดลองเนี่ยไม่รู้ไม่มีใครรู้ว่าโอเคจะมีคนที่จัดการ
ต้องไม่ทราบเลยค่ะ
organize ว่าจริงๆรู้คนเดียวจริงๆแล้วเนี่ยอะไรเป็นอะไรใครได้ตรงไหนแต่ว่าคนที่แจกจ่ายให้กับคนไข้นะครับหรืออาสาสมัครเนี่ยจะไม่รู้อาสาสมัครก็จะไม่รู้ว่าตัวเองกินอะไรอยู่นะครับอันนี้จะเป็นงานวิจัยแบบ
ค่ะรู้คนเดียว <chuckles> ค่ะ อา ค่ะ
double blind นะครับแล้วก็ต้องทำต่อเนื่องถ้าเป็นมุมชะลอวัย longevity เนี่ยไม่ควรต่ำกว่า 3-4 เดือนนะครับเพราะว่า marker ที่เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับอย่างเช่นตัวอย่างเทโลเมียร์การย้อนกลับนาฬิกาชีวภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลานานในการเปลี่ยนก็คือต้องให้กลุ่มอาสาสมัครกินแล้วเราจะดูทั้งในความปลอดภัยนะครับว่าโอ้โห
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ใช้เวลา
กินไปแล้วอะไม่ใช่แค่ดูแต่ผลทางด้านชะลอวัย
อืมมีผลอะไรไหม
ความปลอดภัย ปลอดภัยจริงไหมเจาะเลือดดูอิเล็กโทรไลต์ดูผลข้างเคียงต่างๆ
ค่ะ อา ค่ะ
แล้วก็ดูประสิทธิภาพตามที่อยากจะเคลมเนี่ยแหละค่ะถ้าเราจะบอกว่า Product เนี้ยเป็น Product longevity จริงๆเนี่ยจะต้องขึ้นทดสอบถึงคลินิกถึงจะบอกได้
โอ้โฮละเอียดจริงๆ อีกนิดเดียวค่ะ อยากจะมาที่งานวิจัยที่ทางดรนาวกำลังทำอยู่ตอนนี้ spoil นิดนึงได้ไหมคะว่ากำลังทำอะไรอยู่
หยอดนิดเดียวครับว่าสิ่งที่เราอยากจะทำก็คือว่าเรารู้แล้วว่าสารที่ปรับเปลี่ยนปีศาจต่างๆเนี่ยหรือสารที่ยืดอายุขัยเนี่ยหลายๆตัวเป็นยามะเร็งที่ใช้ใน
ค่ะ
Product ไม่ได้ งานวิจัยของนาวเองเนี่ยก็คือหาสารจากธรรมชาติที่ใช้ในเครื่องสำอางใช้ในอุตสาหกรรมอาหารเสริมได้ แต่มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับสารที่เป็นพวกยา แล้วเราเอามาใช้ต่อยอดมาเป็น Product ให้ได้ อันนี้จะเป็นโจทย์งานวิจัยของตัวเองครับ
เพราะฉะนั้นค่ะเรื่องราวต่อไปนะคะต้องมาติดตามกันอย่างเข้มข้นแน่นอนค่ะเราจะได้รู้ว่านะคะในส่วนงานวิจัยค่ะที่ทาง Lab ดรนาวกำลังทำอยู่นะคะที่เราจะได้สารนะคะจากธรรมชาติมาช่วยในการย้อนกลับหรือว่าช่วยชะลอความแก่เนี่ยจะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นค่ะกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันไว้ให้แน่นๆเลยนะคะ